ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ warrix บริษัท warrix Sport จำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจเสื้อผ้ากีฬาภายใต้แบรนด์ warrix นั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับก็ถึงคิวของหุ้น warrix นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีเพื่อนๆของเรา request ขอกันเข้ามาให้อัปเดตให้ฟังหน่อยนะครับ วันนี้ warrix ก็ปิดไปที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์สำหรับงบการเงินในไตรมาส สอง ที่ผ่านมานะครับก็ยังมีผลขาดทุนอยู่นะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องจากไตรมาสหนึ่งนะครับเขามี one time loss ทางด้านของการย้ายคลังสินค้าใหม่นะครับรวมถึงการขยายขายสินค้าออนไลน์ทางแพลตฟอร์มต่างๆ ก็มีการลงทุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ยอดขายเนี่ยมีการ drop ลงด้วยในไตรมาสที่สองนะครับ ส่งผลให้งบการเงินออกมาไม่ค่อยสวยนะครับในปีนี้ แต่ประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นก็คือเรื่องที่ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่า หุ้นที่ทางบริษัทเอาไปค้ำเนี่ยมันมีการหายไปประมาณ สิบห้า ล้านหุ้นนะครับ เกิดจากการที่custodian ที่เขาเอาไปค้ำประกันเพื่อกู้เงินเนี่ยทำหายไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแล้วก็กลับมาได้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับหุ้นที่หายไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเคลียร์ประเด็นไปได้ระดับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้หุ้น warrix เนี่ยสูญเสียความเชื่อมั่น แล้วก็มีราคาตกต่ำลงมาค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ด้วยนะราคาปัจจุบันตรงนี้ พี อี ประมาณ สิบเอ็ด เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องถือว่าราคาอยู่ในโซนถูกแล้วแหละ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังงบขาดทุนอยู่ แต่ว่าถ้าตามที่เขาบอกว่าเป็น one time loss เป็นการลงทุนเพื่อระยะยาวเนี่ยก็อนาคตก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับธุรกิจ เพราะว่าแบรนด์ warrix เนี่ยก็มีการทำ build แบรนด์ขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์ awareness ทั้งทางด้านเสื้อแข่งฟุตบอลทีมชาติไทย ทั้งทางด้านเสื้อแข่งฟุตบอลจุฬาธรรมศาสตร์อย่างนี้ก็เป็นการที่ขยายให้คนรู้จักแบรนด์ warrix มากขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของการเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่า time frame มันเนี่ย โอ้โห ตอนที่เขา ไอ พี โอ หก บาทกว่า แล้วเขาขึ้นไป all time high ที่เกือบ สิบสอง บาทเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างเล่นแรงอยู่นะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นขาลงมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเลยนะครับ สามารถตี trend line ขากดที่ค่อนข้างชันได้ระดับหนึ่งเลยตอนนี้เนี่ยราคาอยู่บริเวณ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ก็หลุด สอง บาทมาแล้วนะครับ เป็น space ที่สำคัญ เพราะฉะนั้นแนวต้าน time frame month ที่สำคัญก็คือ สอง บาทตรงนี้แหละครับ แต่ว่าแนวรับเนี่ยอาจจะยังหาไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้มีpattern กลับตัวหรือว่า bullish divergence ใดๆ มาซูมดูกันที่ time frame day เราจะเห็นแนวต้านที่ชัดกว่านั้นนะครับ ก็คือบาท เก้าสิบหก สตางค์เป็นขอบ gap นะครับที่เขาหลุดลงมา แล้วก็แนวรับก็คือ all time low ที่บาท เจ็ดสิบ ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็ยังต้องลงไปหา low ใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ จะมีโอกาสเกิด bullish divergence แล้ว แต่ว่าก็ยังไม่confirm นะครับว่าจะไปจบที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นราคากลมๆที่เราเห็นใกล้ที่สุดตอนนี้ก็อาจจะเป็นบาท ห้าสิบ เลยนะครับสำหรับตัว warrix